ไปทำงาน หาเงินเรียนสูงๆดีกว่าจะได้มีเงินเดือนเยอะๆ มันไม่ได้สบายเหมือนอยู่บ้านเนาะ ไปนู่นมันต้องซื้อทุกอย่างไหนจะค่าเช่าค่ารถค่าเดินทางเงินเดือนออกมันก็ไม่เหลืออะไร มันก็ท้ออยู่ แต่ว่าเราเราไม่ถอย มีคำถามอยู่ว่าเป็นหนี้ไหม จะขายได้ไหม ขายให้ใคร เราต้องทำยังไง ยากไหม อะไรพวกนี้ค่ะ เหมือนกับเราออกไปดิ้นรนตั้งไกล ไปถึงเมืองนอก ดิ้นรนไปไกลแสนไกล แต่สุดท้ายความสุขมันอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ ความคิดตอนนั้นคืออยากเรียนให้สูง จะได้ไม่ต้องมาทำนา จะได้ไม่ต้องมาทำเกษตร ให้มันเหนื่อยตากแดดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงเยอะเนาะ เราเห็นเขาลำบาก เราก็เลยไปทำงาน หาเงินเรียนสูงๆดีกว่าจะได้มีเงินเดือนเยอะๆ คือพ่อแม่ไม่มีไม่มีทุน เราเราดิ้นรนเอง เราอยากเรียนสูงๆ เราก็เลยไปสมัครราม พอเรียนจบคิดว่าเงินเดือนจะดีสตาร์ท เก้าพัน มันไม่ได้สบายเหมือนอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านเรามีข้าวมีอะไรกิน ไม่ต้องซื้อ ไปนู่นมันต้องซื้อทุกอย่างไหนจะค่าเช่า ค่ารถ ค่าเดินทางอะไรเงี้ย พอหักเงินเดือนออกมันก็ไม่เหลืออะไร แต่ว่าเราเราพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะส่งให้เขาใช้ ทุกเดือน ลำบากมาก เหนื่อย เหนื่อยท้อ คือมี มีเงินแค่ค่ารถเมล์ไปกลับทำงาน ยี่สิบบาทติด ติดกระเป๋า แล้วทีนี้เรา เราก็ต้องส่ง ส่ง ส่งตังค์ให้แม่ที่บ้านใช่ไหมคะ มีภาระ หนี้สินก็เยอะ เริ่มจะผ่อนนั่นผ่อนนี่ ทีวี มอไซค์ พัดลมตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย เงินเดือนไม่พอ ใช้บัตรผ่อนรูด เงินเดือนออก หักบัตร ไม่ ไม่เหลือละ ค่าบ้านค่าอะไรเงี้ย ทีนี้เริ่มจะไม่มีเงินส่งให้พ่อแม่ใช้แล้ว เงินที่คิดว่าจะเก็บซื้อบ้านซื้อรถของตัวเองเงี้ย ไม่มี ทำงานออฟฟิศยังไงก็ปลดหนี้ไม่หมด เอาละไปหาเงินก้อนดีกว่า ก็เลยตัดสินใจไปเกาหลีค่ะ ก็ดิ้นรนต่ออีกนะ ไปเกาหลีนะ ไม่ได้สบาย <laughs> แต่มันก็ได้เงินก้อนกลับมา พอได้ปลดหนี้ พอส่งแม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนดูสารคดีของ Pidthong นี่แหละค่ะ คือเราติดตามเพจอยู่แล้วเนาะ เราเห็นว่าเออหมู่บ้านเรามี เราก็ดูจาก สารคดีของ Pidthong ดูในหลวงรเก้า คือชอบดูเศรษฐกิจพอเพียงของท่าน เริ่มคิดคุยกับแฟนนะคะ เออว่าเราเก็บเงินก้อนไปอยู่ที่บ้าน ไปทำอะไรที่เรามีที่ดิน พอจะทำอะไรได้เราก็ทำดีกว่า จะไม่ไปไหนแล้ว จะอยู่บ้านดีกว่า จะมาทำเกษตรให้มันมีรายได้พอหมุนไปในชีวิตไม่ต้องไปดิ้นรนทำงานต่างประเทศอีกแล้ว กลับมาเกาจากเกาหลีจริงๆตอนนั้นประมาณ สามสิบห้า กลับมาเริ่มเป็นชาวนาอีกรอบ ไม่ได้เป็นอาชีพหลัก คือทำนาพอให้ได้กินข้าว อยากจะทำอย่างอื่นผสมผสานหลายๆอย่าง เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ แล้วก็ปลูกพืชผักไว้กินไว้ขาย เหลือเหลือกินเหลือเก็บก็คือขาย พอดีไปได้รู้จัก Pidthong เราก็เลยได้ไปฟัง นโยบายที่จะมาช่วยสนับสนุนหมู่บ้านของเรา เราก็เลย ติดใจ <laughs> ลงเรือนผัก คือเราอยากอยู่แล้ว <laughs> มีมีคำถามอยู่ว่าเป็นหนี้ไหม เราทำเราจะขายได้ไหม ขายให้ใคร เราต้องทำยังไงยากไหมอะไรพวกนี้ค่ะ พอมันเจอปัญหาเขาก็จะเอาคนเข้ามาช่วย มาสอนมาอบรมอะไรให้เราตลอดนะคะ ช่วงแรกอ่ะมันก็ท้ออยู่ แต่ว่าเราเราไม่ถอย เราพยายามที่จะคุยกัน แล้วก็หานักวิชาการหาอะไรต่างๆ ที่มาให้ความรู้เรา แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกัน เราก็เลยต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ ข้ามผ่านมาได้นะ คือมีรายได้เข้ามาเยอะ ดีใจ <laughs> ได้ตังค์เยอะ มากันยิ้มบานเลยค่ะ อุ้ยได้เป็นหมื่นนะคะ ตอนนี้ปลูกผักชี ต้นหอม คะน้ากวางตุ้ง จำได้รอบหลักๆอ่ะที่ได้ตังค์กันห้าพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น สามสี่รอบนะคะ ที่ได้ตังค์ไร่เดียว ถ้ารวมห้าโรงเรือนนี้น่าจะได้เกือบแสนแล้วนะ ปีหนึ่ง คิดว่าเราน่าจะทำประโยชน์ให้กับคนที่เขาไม่มีที่ มันมีหลายคนในหมู่บ้าน เราก็เห็นใจเขานะ เขามีแค่ที่อยู่อาศัย แต่เขาไม่มีที่ทำกิน เขาก็อยากทำ แล้วเราก็เลยเออ เสียสละให้เขา เราก็ไม่มีมาก แต่ว่าแบ่งให้เขาทำ อย่างนี้มันก็จะดีกว่าค่ะ แพะนี้คือแฟนไปศึกษาอยากเลี้ยง เลี้ยงวัวนี้ปีหนึ่งมันถึงจะออกลูก แล้วกว่าจะได้เงิน ถ้าเป็นแพะมันจะหมุนเวียน เลี้ยงสามเดือนบางทีก็ได้เงินแล้ว พอมาทำจริงๆการทำเกษตรมันสนุกนะคะ อยู่กับพืช มันดูการเจริญเติบโตของมัน อีกอย่างเทคโนโลยีในการปลูกผักตอนนี้ ทุ่นแรงของเรามันเยอะ เราก็ไม่ได้เหนื่อยกับมัน เวลาให้น้ำก็คือเป็นน้ำหยดใช่ไหมคะ เราก็เปิดแค่แป๊บเดียวนาทีสองนาที ต่างกันเยอะค่ะ ตอนไปทำงานที่กรุงเทพนี้ทั้งอดทน ทั้งกดดัน ทั้งผู้คนอะไรมากมาย เหมือนกับดูถูกดูหมิ่น เราต้องดิ้นรนนะ เหมือนกับเราผูกมัดแล้วต้องแก้เชือกออกมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่อยู่นี่มันคืออิสระสบายๆ พอมีเงินหมุนเวียนใช้ไปอะค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงครอบครัวได้ เหมือนกับเราออกไปดิ้นรนตั้งไกล ไปถึงเมืองนอกไปกรุงเทพดิ้นรนไปไกลแสนไกล แต่สุดท้ายความสุขมันอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่อยู่กับธรรมชาติ อิ่มใจ อิ่มกาย ไม่ต้องดิ้นรนมากมาย ดิฉันเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ